พนมมือนะครับ อธิษฐานนะครับ ปักเครื่องสังเวยไปพร้อมๆกัน ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญญวันโต ประติบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา สัมปังอุปาทายะ สัพพทุกขนิสรณะโอสนังอิมา อิจจาจัง อมรแต่บรรดามีในสมันตจักรวาลที่สำคัญอันใหญ่หลวง อาทิพระสยามเทวาธิราชโต คิริสิขรตเต ราธารวิสเม ประกาศสิทธิท้าวเท่าตรสท้าววิรุณหก พรหมภพเทวดา นพเคราะห์ทวาทศราศีรังปะทวสังวิสุทธเทเวสาปุริมทิสังทตระโทจะมาเตปิตุมเหอนุรคันตุอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ ครุปิจะอิติมันตัง โททิพจักขุงวิโสทายิ อิสวาสุดวงพระเนตรเบื้องขวา
ยาวพอไหม ยาวพอไหม มา เดินมา เดินมา
ระวัง ระวังตรงมุมล่าง มุมล่าง
เดี๋ยวนะ ส่งเชือกนะครับ ส่งเชือกนะ ขอปล่อยเชือกเลยครับ ขอเชือกหน่อย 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 อ้าว พอ
อีก ข้างบนรับครับ ข้างบนรับครับ งาม เรียบร้อยแล้วครับ ข้างบนรับได้ยังครับ
Brahmānaṃ indriyaṃ devatānaṃ.